เหลือกองยันงัว ยันงัวมาดมบุ ดมไม่ล้มแล้วเสียละ ไปไป ไป
โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้ยไปดูกล้อง ตั้งกล้องไม่ถูก <laughs> วันนี้คุณตามาเอาวัวออกคอกเหมือนเดิมนะคะ มาเลี้ยงวัวเหมือนเดิมวันนี้ มาเลี้ยงวัวเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจเด้อ ตอนนี้ก็เอาวัวออกจากคอกนะครับ จะปล่อยเข้าสวน ให้มันไปหากินตามสวนนะคะ กิจวัตรประจำวันล่ะ แต่ละวันนะคะ
มันเห็นอยู่บ่
นี่ ไม่ได้วัวมาได้วัวมาได้
หยุดหยุด เนี่ย ไปเอาความไว้
ตอนนี้ก็จะปล่อยเข้าไปในป่าก่อน <laughs> เข้าไปในสวนก่อนนะครับ ให้มันไปหากินในสวน ในสวนหญ้าก็เยอะ แต่วัวนี่มันไม่รู้เป็นอะไรของมันนะ มันเลือกกินหะนะ ก็เลยว่า เป็นอะไรน้อนะ
หมอเจียวที่ก็เรื่องทำ
<laughs>
การทำงานเมื่อก่อน
ทำทำงานแล้วตัวนี้นะ มาส่องเบิ่งคุณตาแล้วกินเฟืองกับคุณตาได้อค่ะเอ้ยเบิ่งทรงซื่อ
อ๋อ
เออ ปล่อยมาก็กินน้ำก่อน บางตัวก็เข้าสวนแล้ว มะเขือขึ้นจะไปเอาแล้วบ่พอ
โอ้ยว่าอย่างโมเจียวเอาทั้ง ต้มปูปู ไม่เอาไปใส่
เอาไปลงเอาไปที่ทำงาน
หมูเนาะ
ไปให้นี่นะ
ไม่ได้ว่านะ
เอ้า ก็ยังไม่ไปอยู่ อีกตัวหนึ่งหายไปไหนแล้ว เข้าไปในสวนแล้วบอ ไป ไอ้ต้นไปเรียกงัวตัวนี้ น้อง ปกติจะมีซีตัสเป็นคนเลี้ยง ตอนนี้ ซีก็ตายถูกรถชนนะคะ ตัสก็ไม่ยอมมาเลี้ยงวัวเลย หนีไปไหนก็ไม่รู้ ไปหาสาวๆหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มันก็คงไม่อยากมาอะไรจะไปหาแบบไม่มีไม่อยากมีเพื่อน ขอบคุณเด้อใครที่เข้ามากันเลย กิจวัตรประจำวันของสาวๆนะคะ มาเลี้ยงวัววัวเข้าคอก วันนี้เห็นหน่อไม้ มีหน่อเดียวจะแกงมันก็แกงไม่ได้เนาะมีหน่อเดียว เดี๋ยวเลี้ยงวัวก่อน เข้าสวนนี้เราก็จะไปดู ไปนั่งรอมันอยู่ตรงอีกที่หนึ่งเพื่อมันไม่ให้เข้าสวน ไผ่นะคะ ตอนเช้าอากาศหนาวนะคะ ตอนเย็นก็ตอนนี้ครึ้มๆอยู่ ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมวันนี้ ดูท่าทางเหมือนฝนจะตก ท่าทางเหมือนฝนจะตก เดี๋ยวจะพาไป ดูวัวก่อนนะคะ ข้างในสวน เพราะว่ากลัววัวเข้าสวนอีกสวนหนึ่ง เราจะปล่อยให้กิน เลาะริมสวนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปรอดูข้างในเนาะ เดินก็จะไม่ค่อยจะได้ ปวดเท้า <laughs> กระดูกแตกก็ยังจะมาไลฟ์สดอยู่นะ <laughs> ความชอบส่วนบุคคล เข้าไปในป่าก่อน นี่จะเป็นสวนของคุณยายนะคะ สวน อะไรนะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ของคุณยาย เข้าไปข้างในก่อน โอเค เราจะมาดูวัวตรงนี้ก่อน เราจะไม่ให้วัวเข้ามาสวนนี้ เพราะถ้าเข้ามาแล้วไม่ไหว เราก็จะตั้งกล้องส่องดูวัวไว้ก่อน ข้างหน้าจะเป็นต้นผักกาดหญ้านะคะ ดอกสวยมากนะคะ เขาใช้ยอดกินนะคะ ยอดเอาไปกิน ตอนนี้วัวมันก็เลาะมาเข้าสวนนี้ เราก็ไม่ให้วัวเข้าสวนนี้ แต่เราก็ทำที่กั้นไว้อยู่นะ แต่ว่า วัวมันก็จะแบบว่าอะไร เอาหัวเข้ามานะ ภาษาอีสานว่าบุหัว <laughs> อืมขอบคุณนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ อันนั้นเด้อ เดี๋ยวจะให้ดูผักกาดหญ้านะ สวยมาก ผักกาดหญ้า ว่าจะเข้าไปข้างในอยู่ คงไม่เข้าไปแล้ว เพราะว่ายุง ยุง ยออุงยุง ยออุงยุงนะครับ ยุงวันก่อนเข้าไปในสวน วัวมันชนกับกล้อง <laughs> โอ้ย เกือบไม่ได้ได้กล้องใหม่นะครับ เฮ้ย อย่าเข้ามานะ เข้ามาเห็นกล้องเหมือนเขาจะอยากจะเป็นดาราเข้ามาหากล้องเลยได้ ไอ้น้ำฝน <laughs> อย่าเข้ามาหากล้องเลย <laughs> เป็นอะไร ฮะ วัวก็จนโค้งมาแล้วเนาะ มองเห็นไหมคะ ผักกาดหญ้าโอ้ยอย่าเข้าไปใกล้ๆจังเลย ดอกมันจะสวยมากนะคะ ดอกมันจะสวยมาก สีเหลืองสวยมากเป็นช่องามใช่ไหม
มีจิ๋ว เงินที่พ่อ โมบุญกฐินแล้วก็ ตัว ชื่อตัวไปเลยเด้อ ตัวต้องแยก
เอาไปเฮ็ดร่วมกันไปแล้วครอบครัวตาบานเรียบร้อยไปแล้วบ่ได้แยก
เออ อย่าไป
บ่บ่บ่
กินคนกินบุญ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 
บ่ครอบครัวเลยครับ
เสียคน ลาจูบูนี่ บ่ได้โม่กันสิเช้าเลยบ่เนาะ
อืม
จะสิโม่ไปนำไผ
ว่าจะเข้าไปดูดอกผักกาดหญ้านะคะ แต่ว่าจะให้ไปดูเนาะ ไม่อยากเสี่ยงเข้าไปดูเรื่องของเรื่องมัน <laughs> เสี่ยงไม่ได้กลัว กลัววัวชนเรื่องของเรื่องมัน อย่าให้ดูดอกผักกาดหญ้านะคะ ถามนะคะบอกว่าดอกผักกาดหญ้า เดี๋ยวจะไล่วัวลงไปก่อน ให้มันไปลงไปทุ่งนาหน่อย โอ้ยขาตั้งกล้อง จะไล่วัวลงไปทุ่งนาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูผักกาดหญ้านะครับ ผักอันนี้ดอกมันสวยมาก <laughs> กล้องก็จะไปแล้ว กล้องก็จะพังก่อนแล้ว กล้องก็จะพังก่อนแล้ว สวนนี้อีกสวนหนึ่งนะครับ นี่ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกแบบไม่ได้ปลูกแบบอะไรอย่างอื่นหรอก ปลูกแบบธรรมชาติไปเลย มีทุกต้นก็ปลูกทุกต้นนะคะ อืม ให้ดูผักกาดหญ้านี่ สวยมากนะคะ ดอกผักกาดหญ้า แต่เขาบอกว่าให้กินยอดมันยอดนี่ ยอดอ่อนนะคะ นี่ยอดอ่อน แต่ดอกนี่สวยมากนะคะ สวยจริงๆดอก เป็นช่อ เป็นช่อนะคะ ดูช่อมัน สวยมากนะคะ ตอนนี้แทงช่อนี่เยอะมากเลยตอนนี้ เราก็ปล่อยให้มันเกิดเป็นพุ่มเลย ไม่ตัด ให้เป็นพุ่มใหญ่ไว้เลย สวยมากนะคะ ให้ดูช่อดอกเนาะ ให้ดูดอกแต่ละดอกนะ เดี๋ยวเด็ดออกมาให้ดู โอ้ยไม่ไหว เพราะว่าไอ้ที่มันกลัวเป็นคน <laughs> เป็นคนแพ้ง่ายเพราะมันเป็นขน ให้ดูดอก สวยๆไอ้ที่เอาไปกินเขาบอกว่าเอายอดมันไปกินนะครับ แต่เราว่ากินได้ยังไงเราก็งงนะ เขาบอกว่าเด็ดเอาใบมันไปกิน แต่เราก็ไม่มีใครกล้ากิน เพราะกิน เป็นคนแพ้พวก ต้นไม้ที่มันมีแบบขนๆแบบนี้นะเป็นหนามๆแบบนี้มันกินไม่ได้ เป็นคนแพ้ก็เลย เมื่อเราแพ้เราเป็นคนทำอาหารเราก็ <laughs> คนอื่นก็ไม่ได้กินด้วยประมาณนั้น เอ้า งัวไปใส่แล้ว วัวไปแล้ว <laughs> ตามติดชีวิตวัว เข้ามาในสวนแล้ว สวนเราก็ปลูกทั่วๆไปนะครับ ให้มองเห็นในสวนทั่วๆไปก่อน ปลูกหมดนะครับ จะต้นดอกลีลาวดีสีแดงนี่จะเยอะนี่สวย เยอะมากนี่สุด ตอนนี้ก็คือพยายามออกจากนี้นะ คุณตาบอกว่าให้ดูวัวก่อน ช่วยตาหน่อย <laughs> วันนี้เราก็ดูวัวช่วยคุณตานะ Hi my friend โดม โอ้สวัสดีครับน้องโดม เข้าไปในป่ามองไม่เห็นขอประทานอภัย <laughs> อย่าเพิ่งงอนอย่าเพิ่งงอนนะคะน้องโดม ใช่ไหมน้องโดม เออ อย่าเพิ่งงอนอย่าเพิ่งงอนนะครับ นี่ต้นมะเขือคืนนะคะ อยู่ที่คอกวัวนะคะ เยอะมาก โอ้ยมีตั้งเหลือตั้งหลายบุ้ยไผ่มาเอา คือว่ามีเอาหมดแล้วตั้งเยอะ อันนี้คอกวัวนะคะ ก็เป็นทำคอกธรรมชาติไม่ได้ แบบบ้านๆของเราทำไม่ได้ทำแบบเอออะไรนะ คอกวัวแบบที่เขาขายวัวพันธุ์อะไรไม่ใช่ อันนี้ วัวเลี้ยงตามธรรมชาติเนาะ เดิน ไปไล่งัวแม่ ไป <laughs> ตอนนี้เข้ามาในสวน มันไม่ไปตามวัวแล้วปล่อยแล้วมันลงทุ่งนา มันไม่เข้าสวนแล้ว แต่ตอนนี้มีหน่อไม้หนึ่งหน่อ โอ้ หน่อเดียวก็เลยน่าจะปล่อยให้มันสูงขึ้นละ มันไม่มีเพื่อนละ เอา มือถืออยู่ไหนเนี่ย โอ้ยลืมเอามือถือมา <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจเด้อ ขออนุญาตนะคะ
มันออกมาบ่
ไปแล้วอยู่ข้างหน้าหน่อยขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
มันออกไปแล้วบ่
ออกไปแล้วค่ะ